สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ครับ วันนี้ได้มาติดตามช้างป่าทองผาภูมินะครับ ในพื้นที่ของสวนป่าทองผาภูมิองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ หลังจากได้รับแจ้งว่า ลูกน้องสวนป่าครับพบช้าง2ตัวครับตัวใหญ่นะครับกำลังจีบกันอยู่ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าตัวไหนนะครับ ก็เลยเข้าติดตาม เข้ามาในพื้นที่ดูนะครับ มาถึงโซนนี้ก็เวลาประมาณสัก 17:50 กว่านาทีแล้วนะครับ เกือบจะ6โมงแล้วนะครับ ก็ได้ยินเสียงช้างพอดีนะครับ พอจะรถปั๊บนะครับได้ยินเสียงช้างเหมือนเสียงหักไม้แล้วก็เสียงเป่างวงนะครับ เพราะตำแหน่งพิกัดที่ลูกน้องแจ้งก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ ตรงแปลงปี 2524นะแปลงสักนะครับ ตรงข้ามกับแปลงยางพารานะครับ ซึ่งโซนนี้ก็เคยพบเจ้าหูสองรูนะครับ เมื่อช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็แป๊บๆนะเห็นตัวนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะออกถนนแล้วนะครับ เพราะว่าเจอแป๊บๆตัวนึงนะครับ ก็ดูแล้ว เป็นช้างใหญ่นะครับ ก็เลย ถอยรถนะครับ เพราะว่าดูแล้วน่าจะออกถนนนะครับ ถอยรถแล้วขับติดตามดูนะครับ นี่ครับ จังหวะข้ามถนนพอดีนะครับ ก็ดูเมื่อกี้นะครับ อยู่ในป่าสักเมื่อกี้ก็เห็นงวงใหญ่นะครับ โคนงวงใหญ่แล้วก็ด่างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าด่างนะครับ ก็เลยกลับ มารถครับ ถอยมารถครับ เพื่อจะ ขับตามไปนะครับ เพราะว่าเดินตามโคไม่ทันนะครับ นี่ครับขับตามไปถนนนะครับ ก็เห็น ตัวใหญ่แล้วข้ามทางมาพอดีครับ ตามกล้องหน้ารถนี่ครับ ข้ามออกไปนะครับ ก็เลยขับรถตามไปดูใกล้ๆนะครับ คิดแล้วน่าจะเป็นเจ้าด่างครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ ในป่าสักเมื่อกี้กำลังหากินไผ่อยู่นะครับ นี่ครับ ข้ามถนนลงไปแล้วนะครับ ขับรถตามลงไปนะครับ ลงไป มุ่งหน้าไปที่ป่าสักนี้นะครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับกำลังเดินตามป่าสักเลยนะครับ ข้ามถนนมาเมื่อกี้ก็ ขับรถตามลงมานะครับ ก็จะเป็น เจ้าด่างครับที่อยู่นะครับ เพราะว่าเคยเจอครั้งสุดท้ายในสวนป่าก็ วันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ เจอ2ตัวกับเจ้าหูรูนะครับ อยู่บริเวณที่เป็นพุปูราชินีนะครับ บริเวณ แปลง สักแล้วก็มีพวกหญ้าคานะครับกำลังกินหญ้าคาอยู่ช่วงวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ ก็ หายไปนานพอสมควรครับ มาเจอวันนี้ก็ วันที่ 21 พฤษภาคมพอดีก็ประมาณ 11 วันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะวนเวียนหากินอยู่ บริเวณสวนป่า แปลงพื้นอื่นๆนะครับ ที่ สภาพป่าค่อนข้างจะรกตามไม่ถึงนะครับ พอมาถึงโซนนี้ก็ น่าจะได้ ช่วงจังหวะเวลาที่เวียนมาหากินโซนนี้นะครับ นี่ครับมองเห็นก็ เห็นหลังไวๆอยู่นะครับ ที่จอดรถอยู่นะครับ เห็น มองเห็นกำลังกินไผ่กินหญ้าอยู่นะครับ ก็ลูกน้องบอกว่าเจอ2ตัวนะครับ แต่ตัวหนึ่งยังไม่แน่ชัดว่าเป็นตัวไหนครับเพราะว่ายังไม่เห็นตัวนะครับ ก็เลย ขับรถตามลงมานะครับนี่ก็ลงไปในป่าสักด้านล่างนะครับก็เลยขับรถเพื่อตามไปดูนะครับ ตัวหนึ่งนี้ก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะครับในลูกน้องบอกว่าไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ ก็เพิ่งเห็นเจ้าด่างตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็ ตำแหน่งเดิมครับเมื่อกี้นะครับแต่ตัวนี้เป็น ถ่ายจากกล้อง ตัวใหญ่นะครับกล้อง ถ่ายรูปนะครับ เมื่อกี้เป็นภาพจากกล้อง ของรถยนต์นะครับนี่ครับ ข้ามแวบๆไปเห็นหลังไวๆนะครับ นี่ครับรถตามลงไปเลยนะครับ นี่ครับมองเห็นตัวใหญ่มากครับ ก็ห่างจากถนนนี้ก็จะถึงป่าสักที่เจ้าด่างข้ามมาแล้วนะครับนี่ครับ เดินไปสบายๆครับ ทิศทางก็คงจะมุ่งหน้าไปหากินน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับที่เป็น แอ่งน้ำนะครับอยู่บริเวณแปลงปี 2524 23นะครับ ก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันครับ บนบ่อมะเดื่อนะครับแล้วก็ บ่ออาจจะมีบ่อพุหนองปลิงด้วยนะครับแล้วก็ ที่สวนป่าขุดไว้นะครับสำหรับการใช้ประโยชน์นี่ก็มีบ่อน้ำเหมือนกันนะครับ โซนนี้ก็มีหนองปะกุมด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ ยัง ไม่มีน้ำสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีนิดเดียวนะครับ นี่ครับตัวใหญ่มากครับชัดเจนครับมองเห็น จำได้ดีครับจำได้แม่นว่าเจ้าด่างนะครับดู ลักษณะหลังโค้งสวยหางยาวนะครับหูสวยนะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ออกหากินแล้วนะครับ ก็เป็นช้างใหญ่นี่ก็อยู่แบบสบายๆครับตัวเดียวหรือไม่ก็อยู่เป็นคู่2ตัวนะครับ หากินวนไปรอบนอก เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ พยายามเด็ดกินไผ่โน้มกิน ใบไผ่นะครับ ไผ่ที่กินก็เป็นพวกไผ่ผากครับไผ่ผากนะครับแล้วก็มีพวกหญ้าคาบ้างกินบ้างครับ หญ้าคอมมิวนิสต์ก็กินครับ เถาวัลย์นี่ก็กินครับกินทุกอย่างครับ เปลือกไม้ก็กินครับบาง ต้นนี้ก็พยายาม แทะดึง กัดกินเปลือกไม้ก็มีครับโดยเฉพาะต้นชงโคนะครับก็เห็นกิน เยอะเหมือนกันนะครับ ต้นมะเดื่อนี่ครับใบมะเดื่อ นะครับ นี่ครับกินอย่างอร่อยครับ ก็อุดมสมบูรณ์มากครับในสวนป่าช่วงนี้ครับเพราะว่า ทั้งหญ้าทั้งไผ่ในช่วงฝน ช่วง 2-3 วันที่แล้วเนี่ยฝนก็ตกหนักเหมือนกันครับ ช่วงนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับพอดีก็ยังมีแสงอยู่นะเพราะว่ายัง พอมีแสงแดดส่องอยู่นะครับเพราะยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่งหน้าฝนในช่วงกลางวันนี่ก็จะค่อนข้างจะยาวนาน กว่าช่วงฤดูหนาวนะครับ ประมาณเกือบ6:30 ทุ่มหนึ่งก็ยังมีแสงอยู่นะครับช่วงหน้าฝนนี่ครับ นี่ครับชัดเจนครับดี กระเป๋าหูนะครับ ก็เหมือนจะมีเสียงอยู่นะครับเสียงอยู่ด้านหลังของ เจ้าด่างอีกเสียงยังตามมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนครับเพราะยังไม่เห็นตัวนะครับ ก็ ถ่ายเจ้าด่างอยู่นะเพราะว่าช้าง ถ้าเห็นตัวไหนก็ต้องดูเป้าหมายตัวนั้นเป็นหลักก่อนนะนี่ครับเดินมาสู่สวยงามทีเดียวนะ นี่ก็เริ่มใกล้มากแล้วครับเลยต้องขยับ ตัวสักนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับช้างชุดใหญ่ก็ยังอยู่บริเวณของ หมู่บ้านภูเตยนะครับ ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าตามปกติแล้วช่วงนี้ฤดูกาลนี้นะครับช้างก็น่าจะมาอยู่ ส่วนของพื้นที่สวนป่าทองผาภูมินะครับ นี่ครับเริ่มขยับตัวออกมาแล้วครับ ก็กินไปด้วยฟังเสียงนิ่งไปด้วยนะครับพอ เป็นช้างที่นิ่งแล้วก็สุขุมนะครับ นี่เดินออกมา ตรงถนนที่ผมจะจอดรถแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ ขับรถลาดตระเวนไปรอบนึงแล้วไม่เจอก็เลยขับมาดักด้านหน้านะครับ นี่ก็อยู่ท้ายกระบะรถผมแล้วนะครับนี่ ออกมาตรงถนนโล่งพอดีนะครับมองเห็นชัดเจนมากครับนี่ครับ เจ้าด่างครับชัดเจนมากครับ ก็ห่างจากรถอยู่ประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับมาดูแล้วครับ นี่ครับกระบะรถผมนี่จอดอยู่นี่ครับผมก็ยืนอยู่ที่ ตรง ที่วางเท้าครับที่บันไดข้างรถยนต์ครับ ก็อยู่ใกล้นิดเดียวนะครับ มาดูแล้วไม่มีอาการแสดงท่าทีดุร้ายก็
ครับพี่ด่างครับสวัสดีครับ
มั่นใจครับว่าเจ้าด่างคงไม่ทำร้ายอะไรครับก็ทักทายครับ
ด่างครับสวัสดีครับ
เล่นดินไปสนุกสนานนะ
สวยมากครับ
อารมณ์ดีครับนี่กินน้ำอิ่มอาหารอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปหากินไผ่กินหญ้าต่อในป่าสักข้างหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนครับคอยติดตามต่อไปว่าจะเจอ ช้างอีกตัวหรือเปล่าครับสวัสดีครับ